นานมาแล้วมีผีสามตนร่วมใช้ร่างกายเดียวกัน พวกเขาต้องการตำแหน่งเทพบรรพต จึงติดสินบนเพื่อเปิดทางและเล็งลงมือกับเทพบรรพตตาบอดองค์หนึ่งแห่งเขาห้าวซาน แม้ก่อนหน้าจะกล่าวไว้ว่าเทพบรรพตนั้นตาบอด ทว่าโสตประสาทกลับเฉียบแหลมมาก เขาชำนาญทักษะควันไฟเป็นที่สุด สามารถปล่อยหมอกควันเพื่อปกปิดร่องรอยได้ ทุกครั้งที่ผีสามตนนี้มายั่วยุก็จะรีบเร้นกายโดยเร็ว ครั้งหนึ่งผีสามตนรวมพลังกันพ่นแสงอัศนีออกมากวาดล้างเป็นวงกว้าง เพื่อบีบให้เทพบรรพตปรากฏตัว เทพบรรพตตะโกนร้องเสียงดังและชูกำธูปขึ้น โบกสเปะสปะไปมา ผีทั้งสามกลับหลบไม่ได้เพราะรูปร่างที่งุ่มง่ามจึงโดนไปเล็กน้อย เมื่อเห็นว่าเสื้อผ้าติดไฟแล้ว ผีทั้งสามจึงทิ้งเทพบรรพตไว้แล้วหันมาด่าทอกันเอง ทั้งสองฝ่ายต่อสู้กันอย่างสะบักสะบอม พลันก็มีเสียงหัวเราะดังมาจากบนหน้าผา เห็นเพียงเด็กหนุ่มผิวแดงผมขาวนั่งอยู่ตรงนั้น และกำลังมองดูพวกเขาประหนึ่งกำลังชมการแสดง ผีทั้งสามและเทพบรรพตรู้สึกอับอายจนกลายเป็นความโกรธ จึงพักเรื่องบาดหมางไว้ชั่วคราว แล้วหันไปต่อสู้กับเด็กหนุ่มแทน เด็กหนุ่มรู้สึกว่าสนุกไม่น้อย จึงหยิบทวนแหลมออกมาประมือกับพวกเขา คาดไม่ถึงว่าหมอกควันของเทพบรรพตจะสามารถอำพรางร่างกายอันงุ่มง่ามของผีทั้งสามได้ ส่วนแสงอัศนีของผีทั้งสามก็สามารถหลอกล่อศัตรูเพื่อสร้างโอกาสให้เทพบรรพตเข้าโจมตีได้เช่นกัน เมื่อเป็นเช่นนี้ ทั้งสองฝ่ายจึงสามารถต่อกรกับเด็กหนุ่มผู้นั้นได้ถึงสิบกว่ากระบวนท่า จนกระทั่งเด็กหนุ่มใช้เพลิงสมาธิจึงได้ล้มลงและร้องขอความเมตตา หงไหเอ๋อกล่าวกับพวกเขาว่า จากนี้ไปยอดเขาหกร้อยลี้นี้เป็นของข้าแล้ว พวกเจ้าจงติดตามข้าและเป็นขุนพลใต้บังคับบัญชาของข้าก็แล้วกัน ตั้งแต่นั้นมาผีทั้งสามก็ได้ชื่อใหม่นามว่าหมอกในเมฆ ส่วนเทพบรรพตผู้ตาบอดก็ได้รับนามว่าเมฆในหมอก พวกเขาทำงานร่วมกันและคอยรับใช้หงไหเอ๋อ ทว่าความบาดหมางยากจะจางหาย จวบจนบัดนี้ก็ยังมีเรื่องให้ขัดแย้งอยู่ร่ำไป หน้าตาพิลึกลั่น ผิดแผกยันกระบวนท่า ตามติดบุตรราชา ป่วนทุ่งผาวุ่นวายไป มิโอ้อวดกล้าแกร่ง มิเคยแข่งเก่งกับใคร ถูกผิดเพียงชิดใกล้ แล้วโยนไปไกลนภา หมอกในเมฆ เมฆในหมอก